สวัสดีครับ ผมดร.ประภพพุทธิมานาราธิกุลเป็นรักษาการแทนผู้ช่วยคณบดี วิทยาลัยอุตสาหกรรมการบินนานาชาตินะครับของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ผมจะมาแนะนำของทางวิทยาลัยนะครับ แล้วก็การร่วมมือเกี่ยวกับของหลักสูตร Kid University นะครับ อย่างเช่นนักบินเราก็จะมีเป็นผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นนักบินโดยตรงครับมาสอน ให้กับนักศึกษาแล้วก็อาจารย์ท่านอื่นๆ ที่มีความเชี่ยวชาญของแต่ละสาขา ซึ่งต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำห้องบางส่วนของวิทยาลัยนะครับ ที่เรามีที่ใช้ในการเรียนการสอน แล้วก็ ไว้ทำเป็นหลักสูตร short course ต่างๆนะครับ ครับขอต้อนรับสู่ห้อง SimX นะครับทางวิทยาลัยเรามีตัวเครื่อง จำลองฝึกการบินนะครับ มีอยู่ 3 เครื่องด้วยกัน โดยที่ เครื่องแรกมันจะเป็นเกี่ยวกับตัว Flight Sim ซึ่งเป็น Flight Sim ที่ นักเรียนหรือว่านักศึกษาหรือผู้ที่สนใจทั่วไปสามารถเข้ามาบินได้ แล้วอีกเครื่องจะเป็นเกี่ยวกับตัว Cessna ซึ่ง เป็นเครื่องที่นักบินของนักศึกษาของเราใช้ในการฝึกการบินโดยตรง โดยการแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่วิทยาเขตชุมพรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนอนาคตในโปรแกรมในอนาคตของ Kid University เราจะมีการร่วมมือแล้วก็ให้เด็ก วัยตั้งแต่ 7-10 ปีนะครับ อยากรู้ว่าการควบคุมการทำยังไง อันนี้อนาคตเราได้ร่วมมือกันแน่นอนครับ ครับ ขอต้อนรับสู่ห้องของ DroneX นะครับ DroneX ก็คือ Drone Experience ก็คือการสร้างประสบการณ์การบินโดรนนะครับ ในห้องนี้เราจะทำเป็นตัว Mission Map สิ่งเริ่มต้นที่เราปลูกฝังทุกคนก็คือความปลอดภัยนะครับ ดังนั้นแต่ละสถานีที่เห็นก็คือเป็นการฝึกว่าแต่ละคนควรจะทำหน้าที่อะไร ต้องรับผิดชอบด้านอะไรบ้าง อนาคตน้องๆสามารถเอาวิชาที่เรียนรู้เรื่องความปลอดภัยต่างๆ เอาไปต่อยอดจนถึงอนาคตได้เลยนะครับ เอาไปประกอบอาชีพก็ยังได้นะครับ ซึ่งมันเปิดกว้างมากแล้วก็ตลาดเป็นที่ต้องการเยอะครับ ครับที่วิทยาลัยเนี่ยนะครับก็จะมีเครื่องบินลำใหญ่เลยนะครับ เป็นลำจริงเลยก็คือเพื่อ เราตั้งอยู่ตรงด้านหน้าอาคารเทอร์มินอล2เลย ให้นักเรียนหรือว่านักศึกษา และก็ผู้สนใจทั่วไปนะครับ เข้ามาลองนั่งหรือว่าลองเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นห้อง co-working space นะครับ ตั้งอยู่ที่เทอร์มินอล2อยู่ชั้น 2 นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ให้นักศึกษานะครับ เข้ามาอ่านหนังสือหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็จะมีนักศึกษาของแต่ละคนที่เขาขึ้นมานั่งทั้ง 3 สาขาเลย ซึ่งมันก็จะมีส่วนของ พื้นที่ภายนอกนะครับ ที่เป็น outdoor ไว้จัดตอนกลางคืน แล้วก็มันจะมีอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกโซนหนึ่งที่เป็น corner ก็จะมีbean bag อะไรให้น้องๆเขานั่งอ่านจับกลุ่มกันนะครับ แล้วอย่างที่เห็นก็จะมีมุมแบบมุมพักผ่อนหย่อนใจ ทางฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ ที่เห็นในภาพก็คือจะเป็นขั้นบันไดเลย อันนี้ก็เหมือนเป็น hall ให้นักเรียนแต่ละคนเขานั่งตามแต่ละขั้นแต่ละขั้น